ฮัลโหลเซียงไฮ้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เซียงไฮ้แล้วหน้าที่ฉันเพิ่งแบบแต่งมา ก็คืออาจจะสีผิดเพี้ยนเล็กน้อย ข้างหลังก็คือมองไม่เห็นสินะ เดี๋ยวให้ดู สวัสดีค่ะ เซียงไฮ้ เรื่องมีอยู่ว่า flight ที่เรามาเมื่อคืนก็คือเป็น flight หฤโหดมากๆนะคะ เพราะว่าออกเที่ยงคืนแล้วก็ถึงที่นี่ประมาณแบบตีห้าหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทริปเราเป็นทริปที่มีเด็กเยอะมาก ก็ต้องขอบคุณ ผู้จัดการทริปก็คือพี่จอแดนกับพี่มิงนะคะ ที่คิดการมาดีแล้วก็คือเอาทุกคนเข้าโรงแรมกินข้าวเช้าแล้วก็นอนก่อนแล้วก็เตรียมเช็คเอาท์ค่ะ ซึ่งนี่ก็คือถือว่าเป็นโรงแรมแรกนะคะ Novotel แต่โรงแรมนี้น่าจะใกล้กับดิสนีย์แหละ เพราะว่าข้างล่างก็คือทุกอย่างก็คือแบบเหมือนแบบเอ้ยเนี่ยมีรถให้เช่ามีอะไรอย่างเงี้ยไปดิสนีย์นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราจะย้ายเข้าไปในเมืองกันค่ะ แล้ววันนี้ สามีไม่มาดิฉันก็จะพาลูกช้อปปิ้งไม่ใช่เพราะอะไรนะ อากาศเย็นกว่าที่เราคิดไว้ค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเออ24 25 อะไรอย่างเงี้ย มาถึงจะ10กว่าองศา แต่ก็ happy นะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหาเสื้อ และก็รองเท้าให้ลูกใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในเมืองจ้ะ แล้วเราก็มาถึงห้องพักของเรานะคะ กลางเมืองเซี่ยงไฮ้ซึ่งมีคนเหนื่อยมากหนึ่งคน เป็นยังไงบ้างคะคุณรานวันนี้ ง่วงจุนจุนเป็นยังไงบ้างลูก <laughs> ห้องน่ารักนะคะ เป็นโรงแรมเชนจีนนะ แต่ว่า แต่งน่ารักมากเลยแบบบรรยากาศดี ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ เพราะว่าตามติดตามเขามาอย่างเดียวเท่านั้นมีแบบตู้เย็นเล็กๆ ไว้เก็บ ของได้ ไหนดูห้องน้ำซิ นี่ อุ๊ยแต่เปิดอัตโนมัติจ้ะ พอเราเข้ามาใกล้ๆ ทุกอย่างดูโอเคนะนี่เปิดไฟ แต่ว่า ความไอ้นี่คือจริงๆเขาสามารถสั่งด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ สามารถสั่งด้วยเสียงได้ทุกอย่างเลย เหมือนคล้ายๆตอนที่เราไปเซินเจิ้น แต่เราจำชื่อเขาไม่ได้ เขาชื่ออะไรนะ เหมยตู้เหมยตู้ ป่ะไม่ใช่หรอ ตอนแรกตรงนี้เขาจะเป็นตานะ แล้วก็คือเป็นสั่งด้วยเสียงทั้งหมดค่ะเขาอะไรเนี่ยเสี่ยวเจี๋ยว ไม่ใช่ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวจะมาให้ปั๊มอะไรนะ สูตรเขาชื่ออะไร หวยเจียงเหรอ ใช่เหรอ เนี่ยเขาไม่เห็นอะไรเลยอะไคเติ้ง คือเราจะต้องเรียกชื่อเขาก่อนแล้วเราค่อยสั่งเขาอย่างเมื่อกี้ที่พูดว่าแบบไคเติงคือเปิดแอร์นะคะ แล้วจริงๆมันแบบสั่งให้เปิดไฟปิดไฟได้ แต่ที่เซินเจิ้นน่ะก็คือแบบ ต้องสั่งเท่านั้น แต่ที่เนี้ยยังโชคดี มีบุญวาสนาก็คือมีปุ่มให้กด ไม่งั้นคือชีวิตอยู่ยากมากจริงๆเพราะพูดภาษาจีนไม่ได้ วันนี้เป็นวันที่2ของเรานะคะ เราจะไปไหนกันคะเด็ก
มีแลนด์
ๆมิแลนคืออะไรคะ
A Kids Club for Kids
A Kids Club for Kids
มันเป็นเหมือนฮาร์เบอร์แลนด์แต่มันใหญ่กว่า
หรอ จุนเคยไปมิแลนด์ไหม
เคย
เคยที่ไหน
ไม่เคย
มั่วมากอะเราอะ วันนี้นะคะ สมาคมของเราก็จะเป็นกลุ่มเล็กนะคะ เพราะว่ากลุ่มใหญ่เขาไปทำธุระกัน มีเด็ก8ผู้ใหญ่4สนุกสนานมากค่ะ
พรุ่งนี้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในมี่แลนด์ค่ะ มี่แลนด์เนี่ยนะคะก็จะเป็นแบบดินแดนของเด็กที่ประเทศจีนแต่ค่าเข้าคือแบบไม่ถูกนะ แต่ก็คือแบบ เมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วนะคะ ภาพการต้อนรับ ตอนนี้คือ ต้องลุ้นว่าจะหาน้องรันและเด็กๆทุกคนเจอที่ไหน เขาบอกเขาอยู่ที่โรงพยาบาลเด็กกัน คือที่เนี่ยมันจะแบบมีของเล่นเยอะมาก ทั้งหมดเนี่ยที่เดินอยู่ในเนี้ยค่ะ ก็คืออยู่ในมี่แลนด์นะ ดูรอบข้างสิทุกอย่างเขาแต่งเป็นเด็ก เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งโน้น ตอนนี้เราอยู่ที่ อันนี้อยู่ที่มุมหนังสือ ข้างหลังก็คือจะมีหนังสือเยอะมาก แต่ตอนนี้ต้องหาให้เจอก่อน เพราะว่า ไม่รู้ทุกคนหายไปไหน คือการหาลูกในมี่แลนด์เนี่ยคือเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเหมือนกันนะคะ ลาลัน ลาลันอยู่ไหนลูก หากันต่อไป จะหาลูกเจอที่ไหนก่อน อยู่ในห้องนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ อยู่ในห้องนี้หรือเปล่านะสระว่ายน้ำ ไม่อยู่แฮะ เหมือนโลกในวิลลี่วองกาเลยไหม ป้าเรายังคงหากันแบบ นั่นคือหนังสือ ห้องนั้นหรือเปล่า ไหนไปดูซิ ใครจะหาลูกเจอในนี้ การหาลูกในนี้ก็คืองมเข็มในมหาสมุทรที่แท้ทรูแต่ระบบการความปลอดภัยที่นี่เขาดีมากนะคะคือเขาจะไม่ให้เด็กออกไปคือเราจะมีการ register หน้าผู้ปกครองไว้คือถ้าเกิดไม่ได้เป็นผู้ปกครองไม่มีสิทธิ์ที่จะพาเด็กออกไปจากที่นี่ทั้งนั้นค่ะ เมื่อกี้เราเดินไปจากตรงนี้แล้วเนาะ ลงไปใหม่ แล้วก็พี่ๆเขามีการซ้อมเต้นนะน่ารัก พี่เขายังซ้อมกันอยู่ เดี๋ยวเราจะไปหาลูกเราก่อน ลูกเราอยู่เจอแล้ว เจอลันลันแล้ว เจอลันลันกับลินลินแล้ว ฮัลโหล
Can you buy us a cotton candy?
อะไรนะ
Can you buy us a cotton candy?
ได้ ยูเป็นอะไรอ่ะ
ก็นี่0.8
ทำไมหน้างั้นนะลูก
9แต่ถ้าหนูจะเป็น
ชีชี งั้นถ้าเกิดไม่ชอบกินพิซซ่าเป็นพิซซ่าทุเรียนงั้นเอาอันนี้แทนดิลิน ลินเอาสปาเกตตี้ลูก ตักสปาเกตตี้กินเลย
แม่เจนค่ะ
ถ้าไม่ชอบวางไว้ค่ะ
Rope อะ
ไม่ชอบวางไว้ค่ะ
Jumping rope แม่เจนค่ะ
ขา
อันนี้คือตัวยีขาวของหนู
หนูเก่งมากเลยแล้วเดี๋ยวหนูจะได้โปโรโรน้ำค่ะ
ตาโร
โอเค
จะบอกหนูกินอะไรไปบ้าง
และสองคนนี้เป็นยังไงบ้างคะกินดีอยู่ดี คนนี้เป็นไงคะกินดีอยู่ดีใช่ไหมลูกโอ้กินดีกินดีโอ้เก่งมาก
ขา
อาหารจานโน
เจนจะได้กินอันนี้ไป3อันแล้วก็กินพิซซ่าไปอันหนึ่ง
โอเคถือว่าได้ถือว่าได้
อันนี้ไปกำหนึ่งไม่รู้พูดยังไง แต่ว่าแบบป๊าป๊าให้มาช้อนหนึ่งใหญ่ๆ
กินอันนี้ให้หมด ถ้าเกิดกินนี้หมด qualify กินอันนี้หมดแล้ว qualify อันนั้น qualify อันนี้ตักอีกช้อนหนึ่งนะเจนเห็นว่าตักมาแค่ช้อนเดียวน้อยไป ยังไม่ qualify
พูดไม่เสร็จเลย
ว่ายังไง
เอามานิดนึงแล้วก็หนูเมื่อกี้กินพิซซ่าอย่างแต่ไม่ได้ กินจะได้อะไรอ่ะอย่างเดียวแล้วก็เมื่อกี้หนูก็กินเนื้ออันนั้นหนึ่งอัน
อันนี้ qualify แล้วก็กินไก่ด้วย
อะไรอ่ะไก่อันนั้น
โอเคได้
อะไรอ่ะ
จุนจุนก็ให้เลือกว่าจะกินไอติมหรือโปโลโลนี่กินสปาเกตตี้หมด โอเค กินอันนี้หรืออันนี้ กินไม่ใช่กินอันนี้แต่กินให้หมดด้วย
โปโลโล
ถ้าหนูไม่อยากกินโปโลโลเรามีไอติมให้เลือกค่ะ
แม่เอาโปโลโล
กีตาร์จะเอาอะไรโปโลโล
หนูก็เอาโปโลโล
โอเคเดี๋ยว เอาอะไร โปโลโล ได้กินให้เสร็จก่อนนะ กินให้เสร็จนะ แล้วจะสั่งอะไรเดี๋ยวนะเจนสั่งให้เอง
เคยกินโปโลโล
ละลันกินเส้นให้หมดกับไก่พอแล้ว ถ้าเกิดอันนี้กินไม่ได้ไม่เป็นไร
อย่าเอาโปโลโล
ได้ กินอันนี้ให้หมด
อะไร
โปโลโลคือน้ำมันนูนลูก น้ำมันนูนเป็นน้ำหวานชนิดหนึ่ง นี่ที่อยู่ในนี้นะโปโลสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมืองโบราณที่ใกล้กับ
เมืองหรือคนนะโบราณ
เมืองไม่ใช่คน เพราะคนโบราณแล้ว ก็เลยต้องกลับมาก็นี่นะคะ ทีมงานของเรา น้องรานอยู่ไหนนะ ไม่เห็นเลย แล้วก็น้องจูน สุดหล่อของเรา นะคะ แล้วก็ The Gang เดี๋ยวเราจะหันไปหา The Gang The Gang ของเราก็มีคุณพ่อสู่ น้องชีชี ใช่ไหมพี่จอแดนของจุนจุนพี่ลิลินได้ตื่นแล้ว พี่อีสเตอร์ และแม่วัวของเราเปล่าเขาชื่อแม่โค อันนี้ทุกคนก็คือมีกล้อง ทุกคนก็คือมีกล้องก็เรามาชนกัน แล้วก็พี่หมอกฤษนะคะ แล้วก็นี่ค่ะอ๋อสวัสดีค่ะพี่กฤษอ๋อไม่ใช่
ทำหน้า
โอเค เราก็ได้นี่เลยนะคะ หวยแม่หวง นี่ แล้วเราก็จะซื้อตัวนี้ไปค่ะ Orange Slice